สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก๊อฟมาอยู่ที่ชลบุรีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง EP เนาะนะครับที่ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ เรื่องของการขับออฟโรดนะครับวันนี้เป็นงานที่ฟอร์ดจัดนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็เราลงทะเบียนออนไลน์มาแล้วนะครับกิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับฟอร์ดมีให้เยอะแยะมากมายเลยไม่ได้ว่าจำเป็นต้องเป็นเจ้าของรถฟอร์ดนะครับ คุณลูกค้าที่สนใจขับรถรุ่นไหนนะครับที่กำลังสนใจหรือเปรียบเทียบอะไรยังไงสามารถ มาลงทะเบียนทดลองขับได้นะครับมันจะได้ตัดสินใจได้เพิ่มเติมอย่างผมเนี่ย ขับ 2 มาตลอดถูกไหมขับ 4 ไปส่งลูกค้าเราก็ขับอยู่บนถนนนะครับผมยังลงทะเบียนเนี่ยนะครับเพื่อมาทดสอบขับ 4 นะครับกับงานของ Ford เลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็มาได้เลยนะครับหลังจากแต่ละที่คงไม่เหมือนกันเนาะของผมมาอยู่ที่ พัทยานะครับสวนยายสุขนะครับที่ Ford จัดครั้งนี้นะครับอ่ะมาปุ๊บเนาะจะมาลงทะเบียนกัน ปุ๊บนะครับของผมเนี่ย
เอาละค่ะลูกค้า ก่อนที่เราจะขึ้นขบวนนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปบริเวณด้านหน้าเอเวอเรสต์กับ
ก็ลงทะเบียนตรงนี้ นะครับหลังจากลงทะเบียนก็ได้ผ้าพันคอ นะครับ
Ranger ของเรา
ได้ผ้าพันคอกับนี่ไว้ลงแฮชแท็กเนาะในพวก
คันนี้นะคะ แต่ละรุ่นที่ลูกค้าลงทะเบียนไว้ Wildtrak 2.0 Wildtrak V6 Everest V6 Titanium Plus นะคะ
Facebook นะครับ แล้วก็ได้เครื่องดื่มนะครับนี่เขาก็จะมี นะครับเครื่องดื่มให้แล้วเราก็
เราจะมีหมายเลขรถตรงกับป้ายคล้องคอ
สามารถมาเลือกลายได้
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย
นะครับ
เพราะ
เรามี2ผืน
instructor บอก 1 ชั่วโมงกว่านี่คือ
เห็นไหม ได้ยินไหม
4 รวมแล้วในการขับออฟโรดนะคะ ไม่เหมือนกับทางเรียบนะคะ 23 กิโลบวกขึ้นไปเลยเท่าหนึ่ง
นี่ เราเลือกได้ เดี๋ยวเราเลือกก่อนเราเอาลายไหนดี
จะใช้เวลาเบ็ดเสร็จแล้ว 1 ชั่วโมง
อ่ะลอง
45 นาทีประมาณนี้ และก็ใครเกิดอุบิเหตุนะคะ
อันนี้สวยกว่านะ
ต้องให้ instructor มาขับให้อุ้ย
นี่ดีกว่า
นี่ไม่ได้นะลูกค้าใช้หมดได้ครบ
ยังไงครับ อ่ะ
เรามี
ครับ
certificate ให้ด้วยค่ะ ใครที่ใช้โดยไม่ต้องใช้ instructor ของเราขับเองเลย
เอาลายล่างนี่ครับ
เดี๋ยวได้รับประกาศนียบัตรเป็นเชิดชูเกียรตินะคะ
หนึ่งอันแล้วก็
นี่สุดยอดเชิดชูเกียรติเลยนะ
อีกอันเอา
แล้วก็ลูกค้าที่ขับเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเจอกันที่
อันบนครับ จ้ะนี่ครับ
ซุ้มนะคะ ซุ้มกระดังงาของเราตรงกลางเลยนะหลังจากที่เรา exercise เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ได้ครับ อ่ะ แล้วเราก็ สามารถมาเลือกเครื่องดื่มได้นะครับ นี่ถ้าเกิดเราลง
เข้าห้องน้ำแล้ว
โซเชียลเราก็ทำให้เขาได้นะแฮชแท็กให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับ
เจอกันด้านหน้าเลยเดี๋ยวจะถ่าย
ก็จะพาทุกท่านไป
สีส้มรอก่อน
ดูนะครับเรื่องของ
ทานอาหาร
บรรยากาศ
ชิลๆเหมือนเรานั่ง
นะครับ ตอนไปขับกันนะครับเดี๋ยวเราก็
ประดิษฐ์ เป็นการแบบ ล่อลวงลูกค้าว่าการนั่งชิลสบายๆแล้วก็มีแถม
ทำให้ดูภายในคลิปนี้นะครับก็ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ก๊อฟทำให้ได้นะครับก็
ค่ะ วันนี้สี่คูณสี่ของเราสนามเขาไข่
เพื่อเป็น ข้อมูลให้ลูกค้านะครับที่
ถ้าลูกค้าเป็นถามว่าอยู่ชลบุรีอยู่แล้วรู้อยู่แล้วนี่
กำลังประกอบการตัดสินใจนะครับ ไม่มีใครรู้ด้วยนะครับว่าผมเป็นเซลล์
อาจจะได้รางวัลลุยให้โลกจำ
นะครับคลิปนี้เนาะนะครับก็ถ่ายทำกันแบบเรียวๆเลยนะฮะ
อ๋อ ลูกค้าฝากติดแฮชแท็กด้วยถ่ายรูปนะคะแฮชแท็กขึ้นมา
ขอเขาบอกว่าเราสามารถทำแยกของเราได้ไหมเขาบอกทำได้
นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้เลยค่ะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
นะครับขอให้แฮชแท็กให้เขาด้วย นะครับเราก็จะทำ
ห้องน้ำของเราอยู่
ลงช่อง YouTube ของเรา
มือ
นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวไปดู
เลยโมบายเซอร์วิส
บรรยากาศในงานกันครับ
แต่เราต้องหมุนพวงมาลัยเองนะ อันนี้ ควบคุมหลังการชนแอร์แบ็กระเบิดปุ้ม ระบบทำงานเลยครับ ตัดระบบน้ำมัน ถ้ามันรั่วอุบัติเหตุหนักๆนะ อย่างในคลิปอะ อุบัติเหตุซับซ้อนชนแล้วขายังคาคันเร่งวิ่งชนไปเรื่อยครับ แต่ของเราตัดน้ำมันตัดเครื่องยนต์ครับ ให้ดับ
หลังจากเราลงทะเบียนทุกอย่างเสร็จนะครับ ก็มีบีบนิดนึงเนาะนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะปล่อยมาเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทดลองขับกันแล้วนะครับ ก็ มีการสอนทุกอย่างนะครับ มีความปลอดภัยมีทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดนะฮะวันนี้ผมก็จะมาขับตัว Ranger นะครับ ตัว Wildtrak นะครับ แต่วันนี้ขับเป็น 2.0 เนาะ V6 ลงไม่ทัน นะนี่ก็เดี๋ยวเราไปนะครับ แล้วเดี๋ยว พยายามเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมพยายามเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะฮะก็เสียงเบาบ้างดังบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเขาเรียกแล้วนะครับ แล้วก็ จะได้ลุยจริง ๆ ฝนจะตก นะครับ วันนี้ฮึมห้ำฮึมห้ำก็หวังว่าจะตกนะครับ เราจะได้ขับแล้วก็จะได้แบบทีนี้ก็พูดกับลูกค้าได้ดูดิจะตกแล้วนะแต่แดดยังร้อนอยู่เลยนะครับ ก็จะได้พูดกับลูกค้าได้เต็มที่นะครับว่า on road เป็นยังไง off road เป็นยังไงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับดูดิฮึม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 แล้วนะครับอ่ะการขับวันนี้ชั่วโมงกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมดูว่าผมถ่ายตรงไหนได้เดี๋ยวผมถ่ายนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกัน
สามารถวิ่งได้ถึง 160 170 ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนที่นะครับยึดเกาะถนนดีเลยนะครับ
นี่เราก็
ตอนนี้นะครับค่อยๆตามลายมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตามลายคันหน้านะครับ พยายามดูคันหน้าไว้นะครับ คันนำไว้ สามารถชำเลืองดูกล้องหน้าได้ด้วยนะครับ
นี่
อืม
นะครับก็จะมี instructor นะครับขับนำแล้วก็แจ้งแล้วก็บอกทุกอย่างนะครับ
ส่วนในรอบเครื่องยนต์นะครับสำหรับ รถนะครับ ในส่วนของ Ford Ranger และ Ford Everest นะครับ จะเป็นทั้งเครื่อง V6 แล้วตัวเครื่อง นะครับ 2,000 cc นะครับ
นะครับ แล้วก็ ขับตาม นะครับ
จะเริ่มต้นนะครับที่ 1,700 รอบนะครับ จากการขับขี่ในเส้นทางนะครับเมื่อวานที่ผมได้ลองขับขี่ดูนะครับ บางครั้งบางช่วงแค่1,300นะครับ
นี่
รอบเครื่องยนต์ 1,300 1,400 1,500นะครับก็สามารถนะครับ
ให้ดูกล้อง นะครับเห็นไหม มันมีตัวล้อนะครับที่จะเรียงลายได้นะ
ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับ รอบเครื่องยนต์ต่ำๆนะครับสำหรับแรงบิดของคันรถฟอร์ดนะครับผ่านอุปสรรคได้สบายๆเลยนะครับ ขอโทษนะครับ เปิดกล้องหน้ายังไงนะครับ จะเป็น ร่องน้ำนะครับที่โดนเซาะนะครับจาก ฝนนะครับ นุ่มนะครับ เพราะที่ผ่านมาหลายวันนะครับมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
บางคนเขาถามว่าเปิดกล้องหน้ายังไง instructor ไม่ได้ยินอุ้ย
ด้านขวาก็ชมสับปะรดไปก่อนเลยนะครับ
โอ้
ตามทางมาได้เรื่อยๆก่อนเลยนะครับผม
เห็นไหม เราขับเร็วไม่ได้ เดี๋ยวกล้องไม่ได้ถ่าย แต่ก็ไม่โหดหรอก แต่ก็ถือว่า เป็นการเปิดประสบการณ์
เป็นวายซ้ายมานะครับหัวขบวนวายซ้ายมานะครับ
ไหม
แล้วจริงๆคือมันใช้ความเร็ว ได้
ที่ตันนะครับหัวขบวนเจอที่ตันมีลูกศรชี้ให้มาทางซ้ายนะครับเพื่อ ขึ้นนะครับถนนคอนกรีตนะครับ
ตอนนี้เราเข้าอยู่
ยังไงเวลาขึ้น
sand mode เนาะ
นะครับมาตัดบนถนนนะครับดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนด้วยนะครับ
ลองเต็มที่
ตอนนี้การขับขี่ของเรานะครับเราก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับเรายังไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับฟอร์ดนะครับถ้าเป็นตัว Ford Ranger นะครับช่วงล่างเขาจะเป็นโช้คแบบ monotube นะครับ เตสนะครับก็จะมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของตัว coil spring ด้านหลังนะครับให้ความนุ่มนวลในการเดินทางแบบรถนะครับ7ที่นั่ง มีตัว One Link นะครับที่ช่วยเรื่องการโค้งนะครับการเข้าโค้งนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับจะมีการยึดเกาะถนนที่ดีกว่านะครับรถที่ไม่มีระบบนี้นะครับ ตามทางมาได้เลยนะครับผมพยายามนะครับใกล้ๆกันไว้นิดนึงนะครับแต่ทิ้งระยะห่างไว้ประมาณช่วงคันกว่าๆนะครับ เหมือนท้องฟ้าเป็นใจนะครับ
ไม่ร้อน
ช่วยดีนะครับในเรื่องของแสงแดดให้เราเลยนะครับให้เราขับรถไม่แสบตาเลยนะครับตอนนี้
ไม่ร้อนไม่ร้อน
หัวขบวนนะครับกำลังจะแยกขวาตามลูกศรอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็เลาะนะครับอยู่ในส่วนของไร่สับปะรดนะครับ
ก็ มี instructor คอยบอกคอยช่วยนะครับ
ตรงนี้นะครับต้องบอกอันนี้ยังเรียกว่าน้ำจิ้มอยู่นะครับ เอานะครับในส่วนของรถฟอร์ดนะครับ วิศวกรได้คิดมาแล้วนะครับในส่วนของการขับขี่ในแต่ละโหมดนะครับ ขี่แบบปกตินะครับโหมดขับขี่แบบประหยัดนะครับโหมดลากจูง โหมดถนนลื่น นะครับรวมถึงโหมดสุดท้ายนะครับโหมดทรายนะครับ ถ้าเป็น V6 นะครับใครที่ขับ V6 อยู่ตอนนี้ก็จะได้สัมผัสถึงเรื่องของสมรรถนะนะครับ แตะคันเร่งเบาๆนะครับรถก็จะมีการตอบสนองที่ดีมากๆเลย พยายามตามลายมาดีๆนะครับ
เราก็ขับคล่อมล่องไปนะครับการมีกล้องหน้านะครับในโหมดออฟโรดเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ช่วยได้เนาะ นะครับ
ดูลายแล้วก็ copy ลายกันมาได้เลยนะครับ
ถ้าลุยออฟ โรดแล้วไม่มีกล้องหน้าเนี่ยมันก็จะขับยาก
Under bar นะครับขับ ให้ท่านดูก่อนเลยนะครับ
เห็นไหม การ
ดังนั้นแต่ละคันนะครับถ้าไม่ทิ้งระยะห่างกันมากนะครับจะเห็นเลยว่ารถคันหน้านะครับขับตามลายแบบไหนนะครับ
ที่ฟอร์ดมีให้นะครับมันก็
จะอยู่ที่ด้านหน้าจอด้านซ้ายนะครับบนส่วนตัว diff lock นะครับ
ไม่ต้องดูจอกลาง
การใช้ตัว Hill Descent ในการช่วยดึงเรื่องของการลงทางลาดชันนะครับ เมื่อเรากดใช้แล้วนะครับ
นี่
เราไม่ต้องเติมคันเร่งและเบรกเลยนะครับไม่ต้องแตะ
ต้องไปทางนู้น
ตัวนะครับเป็นรถที่ลงทางลาดชันนะครับอยู่ด้าน ซ้ายนะครับบนตัว diff lock นะครับ
ใช่ฝั่งซ้ายปุ่มขวาบนสุดไหมครับ
ลาดชันครับ
ลูกค้าเบอร์ไหนครับ เบอร์ไหนครับ เบอร์13ครับ ตอนนี้หน้าจอของลูกค้าจะเป็นรูปรถถูกไหมครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของช่วงล่างรถเนาะ ตัว diff lock ทำงานแล้วถูกไหมครับ ทำงานแล้วครับ อาจจะอยู่ด้านบนของตัว โลไอคอน diff lock อะครับ จะเป็นปุ่มเรือนไม้
ข้างหน้านะครับทำให้การเดินทางนะครับของเรานะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ สวยงาม
แล้วก็ ใช้กล้องนะครับใช้ระบบหมดเลยวันนี้
สามารถนะครับกดเป็นกล้องแบบ360องศาแบบอาราวิวได้นะครับ บนซ้ายนะครับ หน้าจอที่เป็นกล้องหน้านะครับบนซ้ายนะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอา กล้องนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับเป็นแบบไหน ที่อาจจะถ้ายังทำไม่ได้ยังทำไม่ได้ดูเส้นทางก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะตกร่องหรือว่าแขวนนะครับ ขับขี่ก่อนก็ได้นะครับผม
ถ้าเราเนี่ยครับออกฟอร์ดแล้วมีโหมดการขับขี่อย่างเงี้ยนะครับเห็นปะ
ดีเลยนะครับผม
เขามีตัวช่วยหมดเลยนะ
ค่อยๆไปนะครับเยี่ยมเลยนะครับ
คันเร่งเอยอะไรเอย ต่อให้เราขับไม่เป็นนะครับขับไม่เก่งก็ไปได้ นะครับก็ไปได้ เห็นไหมมันมีตัวช่วยหมดเลย เพราะว่าลูกค้าบางท่านจะคิดว่าเฮ้ย ฉันออก4x4มาแล้วโหขับยาก
สตาร์ทมาได้เรื่อยๆนะครับเพราะเรามี diff lock ด้วยนะครับในส่วนของ
ไม่เคยขับ
diff lock นะครับก็จะเป็นการล็อกนะครับ
เนี่ย
ล้อหลังนะครับให้ปั่นนะครับพร้อมกัน 100% เลยนะครับ การถ่ายเทกำลังนะครับจะเป็นการถ่ายเทกำลังแบบล็อกล้อ
สบายๆเลย นี่ดูทาง
100% นะครับ
นี่เรายังใช้ 4 High อยู่เลยนะครับ เรายังไม่ได้ใช้ 4 Low เลยนะ
กล้องหน้าไหมครับ
นี่หมวดออโต้ล้วนๆ ไม่ได้ใช้
สักครู่นะครับตอนนี้เรามาถึงนะครับจุดพักแล้วนะครับ
ตัวช่วยเลย
เดี๋ยวค่อยๆขยับขับชิดมานิดนึงนะครับ
นี่นะครับ เราก็ขับมาถึงจุด checkpoint แรกแล้วนะครับ ก็ จากที่ได้เห็นเนาะก็ผมขับเนี่ยหมวด
สักครู่นะครับขบวนที่ 2 นะครับ
ออโต้เลยนะ ไม่ได้เล่น manual ขับ
ทุกท่านลองดูในส่วนของนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับทำความรู้จักนะครับในส่วนขอังรถนะครับ
เกียร์เป็นออโต้ล้วนๆ นะครับ ขบเกียร์เป็นออโต้ล้วนๆแล้วก็เปิดโหมดการขับขี่
คราวนี้หลังจาก slow bar แล้วนะครับคราวนี้
นะครับ ก็หมุนเอาจะใช้ทราย
เราจะได้เจอเส้นทางแบบออฟโรดนะครับจริงๆแล้วนะครับ
จะใช้โคลนร่องนะครับ ก็ได้เลยนะครับ
อันนี้บางท่านอาจจะเล่นเครื่องเสียงได้นะครับต่อเชื่อมนะครับ
อ๋อเหรอ
ในส่วนของตัวเครื่องเสียงในรถนะครับ
เอาตายแล้ว
ดูนะครับในเรื่องของคอนโซลนะครับ
instructor ลื่น
ในเรื่องของความสบายของเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งนั่งสบายมาก
ทางมันแคบอะนะครับ อันนี้คือทางที่เป็นออฟโรดจริงๆอะนะครับ เนี่ยเราลุยเข้ามานะครับ แต่เหมือนที่ก๊อฟจะบอกคือเนี่ยเราตัวช่วยเราเยอะอะ ควบคุมความเร็วลงเขาเรามีนะครับ diff lock เรามีนะครับ ก็ใช้งานได้ นี่ผมโหมดปรับโหมดเป็นโหมดโคลนร่องนะครับ โหมดทราย โหมดโคลนร่องนะครับ ระบบการทำงานคันเร่งเขาเป็นอัตโนมัติแล้ว ขนาดขับออโต้อย่างเดียวนะ เกียร์ออโต้อย่างเดียวแล้วก็เหยียบอย่างเดียวนะครับ แค่เติมเรื่องของควบคุมความเร็วลงเขา เผื่อไปเจอทางที่ชันนะครับ เราก็จะได้แค่ประคองอย่างเดียวนะครับ ก็ นี่ใครที่ขับออฟโรดไม่เป็นซื้อฟอร์ดไม่ผิดหวังครับ เราก็มาถึงจุด checkpoint แรกนะครับ นี่ขบวนทั้งหมด นะครับมากันหลายคันนะครับ มีหลายรอบนะฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ นี่มาแบบ boot camp นะครับ นี่ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปทางนู้น นะครับ ดูทางลง อันนี้จะเป็น บรรยากาศที่ต้องเป็นออฟโรดนะครับ ต้องเป็นออฟโรดนะครับ ถึงจะไปได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นงานนะครับ ต้องบอกก่อนนะมือใหม่ก็ได้นะครับ ใช้ฟอร์ดก็ได้ไม่ใช้ฟอร์ดก็ได้นะครับ เส้นทางเนี่ยเขาก็จะเซตไว้ให้นะครับ ไม่ได้โหดนะฮะไม่ได้โหดถึงขนาดแบบ โหขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มีทีมงานนะครับ instructor คอยดูแลนะครับวอบอกนะครับใช้วอนะฮะแล้วผมบอกได้เลยนะเป็นงานที่แบบส่วนตัวมากเลย บนรถนะครับ1คนเอาผู้ติดตามมาได้3คนก็คือนั่งบนรถอ่ะ4คนใช่ไหมแต่ของผม มากับตากล้องใช่ไหมครับผมก็2คนเลยโล่งๆเลยดูนะครับดูบรรยากาศดี นะครับสวยงามมากเลยนะครับก็อ่ะเดี๋ยวผมก็พยายามถ่ายเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะครับ
นะครับผมตอนนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะลงเขากันนะครับยาวๆ
ตอนนี้หัวขบวนกำลังจะเคลื่อนแล้วนะครับ
นะครับ ก็ เราจะมาใช้โฟโลกัน
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอตรงชันๆนะครับ
นะครับใช้โฟโลแล้วก็ควบคุมความเร็วลงเขา
แต่ละท่านลองใช้นะครับในส่วนของระบบ Hill Descent
นะครับ
ลงทางลาดชันได้
เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้นะครับ จะพยายามถ่ายให้นะครับจะได้รู้นะครับว่า มันได้ขนาดไหน
ตอนนี้ตามทางมาก่อนได้เลยนะครับตรงนี้ยังไม่ชันเท่าไหร่นะครับเราอาจจะใช้คันเร่งของเราและใช้เบรกของเราไปก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับหัวขบวนจะให้ลองใช้ดูนะครับมีที่ใช้เยอะเลยนะครับ จากนะครับที่ผ่านมานะครับถ้าให้เต็ม10นะครับในการเดินทางนะครับที่ผ่านมาของเราเพียงแค่2เองนะครับ เดี๋ยวมีความยากในแต่ละระดับไต่ความ ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ
ปล่อยลงไปเลย
นะครับถ้าเลยจากป้ายด้านซ้ายที่เป็นการบอกตำแหน่งการปรับโหมด four low นะครับ เลยมาอีกสักนิดนึงแต่ละท่านลองนะครับในส่วนของตัว Hill Descent ได้เลยนะครับไม่ต้องเหยียบเบรกและเหยียบคันเร่งนะครับ
เดี๋ยวเราเอาออกเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน
แต่ละท่านได้เลยนะครับลองมาได้เลยนะครับในส่วนของตัว Hill Descent นะครับไม่ต้องแตะเบรกและคันเร่งนะครับ ถ้าเกิดช้าไปนะครับท่านสามารถมานะครับในส่วนของตัวบวกลบที่ตำแหน่งพวงมาลัยทางด้านซ้ายนะครับ
ให้ดู เอาออกหมดเลยนะครับผมให้รู้นะครับขออนุญาตนะที่ต้องถ่ายเท้านะครับเนี่ยให้รู้เลยแล้วก็ดูนะ เราเคลื่อนอย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้แต่ละท่านได้รับเครื่องดื่มนะครับทั้งร้อนทั้งเย็นเรียบร้อยน่าจะกระชุ่มกระชวยแล้วนะครับ
นี่ ดู หน้าจอ
เอาไปลุยกันต่อนะครับลุยให้โลกจำนะครับกับฟอร์ดนะครับ
เห็นไหมครับ นี่คือรถมันฉลาดมากเลยนะ
ค่าตัวไม่มีแบ่งนะครับ
ถ้าช้าไปเราก็เติมคันเร่งได้นะครับ แต่รถมันฉลาดนะถ้าเกิดว่าชันมากๆมันก็ไปไม่ได้นะครับเติมไม่ได้นะ
รักษานะครับระยะห่างไว้นะครับมันจะได้เห็นคันหน้าว่าขับลายแบบไหนนะครับ ในส่วนของคันนำนะครับตอนนี้ยกเท้าออกจากคันเร่งและเบรกแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยให้ระบบนะครับ Hill Descent นะครับลงทางลาดชันให้นะครับ ตอนนี้ความเร็วของคันหน้านะครับไปที่ประมาณ7หรือ8นะครับ คันไหนที่ลองทำมาแล้วนะครับ อย่างเบอร์ 11 นะครับ มาตามติดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะครับว่าระบบ Hill Descent นะครับ มันว้าวแค่ไหนนะครับ
ขับให้รู้ว่ามันออฟโรดจริงๆ <laughs> นะครับนี่ผมเอาออกนะเอาใช้ Hill Descent นะครับลงไปเลย
หลังจากนะครับ
นะครับเดี๋ยว
หัวขบวนเริ่มลงทางลาดชันมาแล้ว ก็เริ่มไต่ทางลาดชันนิดๆนะครับ ก็ใช้นะครับรอบเครื่องยนต์แค่พันนิดๆเองนะครับ 1,300 1,400 รอบนะครับ ในการเดินทางนะครับ
เนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยอย่างนี้เขาก็ลง นะครับ
ครับรอบเครื่องยนต์นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ V6 ไม่ต้องห่วงนะครับ ในส่วนของพละกำลังแรงบิดนะครับ
เห็นลายเนาะเห็นลายคันหน้าเนาะเมื่อกี้ได้เห็นลายคันหน้าไหมครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวผมจะงดใช้วอลนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องหักพวงมาลัยครับ ตอนนี้ตรงไปก่อน โอเค เยี่ยมครับ
น้ำป๊อปน้ำป๊อปเตรียมรับ เตรียมโบกนะ เพราะเดี๋ยวผมต้องคอยดูข้างบนให้
คุณดูพี่เขา
ขึ้นมาอีกนะครับ เบอร์15
โอเค นี่อยากจะบอกว่า ทุกคน ผมดูเท้าผมดิ
5เชิญครับ
ดูเท้าผมดิ ผมไม่ได้แตะเบรกไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่ามันช้าไปเราก็เติมคันเร่ง ดูทางไง
แตะรอนะครับ รอดูลายคันหน้าก่อนนะครับ
ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันชันเราก็แตะ
สัญญาณมือนะครับสัญญาณมือ สัญญาณมือ สัญญาณมือ เยี่ยมครับ เยี่ยม
อันนี้ชันจริง นะ อันนี้ชันมาก
มันต้องดูลายนี้
เนี่ย เราลงไปก่อน อันนี้คือออฟโรดจริงๆนะ
เบอร์16 มาได้เลยนะครับ ดูสัญญาณมือเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่เราก็ใช้ Hill Descent Control ลงมาแล้วเนี่ย แล้วก็เติมคันเร่งเอา
ไปซ้าย
ให้ดูว่าใกล้แค่ไหน
ซ้าย
ตรงไปก่อนครับไม่ต้องรีบหักตรงไปก่อนครับตรงไปทางด้านนู้นตรงไปอีกครับค่อยๆเลี้ยวหักซ้ายลงมาเบาๆครับ
เบาๆ
นั่นแหละดีดีครับดี ดีมาก ซ้ายหน่อยอย่าปิดขวาเยอะ
ซ้าย
ลืมนะครับขบวน2ของเรานะครับค่อยๆ copy line กันได้นะครับแล้วก็เอากระจกลงไว้ก่อนนะครับ เสพธรรมชาติได้เลยนะครับแล้วก็แอร์อาจจะไม่ต้องปิดได้นะครับ
อุ้ย
สนุกมาก
ตามทางมาได้เรื่อยๆนะครับพยายาม copy นะครับ
ค่อยๆเหรอ
ลายได้เลยนะครับ เห็นหรือยังครับสมรรถนะของการขับขี่ในรถฟอร์ดนะครับ
นี่ถ้าตัวรถไม่ช่วยขนาดนี้นะ ขับก็ยากเหมือนกันนะนี่สำหรับมือใหม่กับการมาเล่นออฟโรดเนี่ย แต่ตอนรถมันช่วยหมดใช่ปะ มันมีตัวช่วยมีนู่นนี่นั่นใช่ปะมันก็ง่ายอะ
โปโลก็นะครับ โหมด drive mode ที่เป็นคนล็อกนะครับ เป็นพระเอกของเราในงานนี้เลยนะครับ
เนาะ ดูดิ
ครับ
อืม
ประสิทธิภาพนะครับของตัวรถ
ต้อง
standard เดิมๆโรงงานเลยนะครับ
ค่อยๆหยอด
ไม่มีการปรับแต่งอะไร
กระโดดลง
อุ้ย
ยากเลยนะครับ
ค่อยๆหยอด
สามารถมาขับขี่ในเส้นทางออฟโรด นะครับ ที่โหดเอาเรื่องเลยนะครับ
มันจะแข็งละเอานะ
สไลด์
กล้วย
กูสไลด์ด้วย
กล้วยกรวย
โอ้ พอดีเลย
ดูในจอกลาง
ดูในจอกลางจะชนอยู่แล้วกลวยอ่ะ กูเอากลวยเข้ามาด้วยป่ะ
นี่
ก็ จบลงไปสำหรับการขับ
วนเป็นรูปตัวยูนะครับ
จบลงไปสำหรับการขับออฟโรดนะครับก็วันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับประสบการณ์หนึ่งที่ทางฟอร์ดมอบให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจมาขับอย่างนี้นะครับไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเจ้าของรถฟอร์ด นะครับเราก็ลงมาขับนะครับเพื่อลองนะครับ สมรรถนะรถที่เราสนใจที่เราจะซื้อได้นะครับก็ลงทะเบียนได้นะครับก็ติดต่อเรียกอะไรติดตามข่าวสารจากทางฟอร์ดเนาะนะครับแล้วก็ลงทะเบียนมาเผื่อวันใดวันหนึ่งเราได้มาขับนะครับร่วมทริปกันนะครับร่วมฝึกกันอย่างนี้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับทุกท่านที่ดูจะได้ประโยชน์นะครับก็ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับก๊อฟต้องขอตัวลาไปเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กิตติพงศ์ค่ะ